ขับไปเกือบครึ่งทางแล้ว ลืมจนได้ ลืมอะไรรู้ไหมครับ ลืมเป๋าตังค์ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจและเพื่อนๆและนักเรียนทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูตาต้าก็มีเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาสาระดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำสำหรับนักดำน้ำมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ที่กำลังจะออกเดินทางไปดำน้ำนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ 20 อย่างไม่ควรลืมก่อนไปดำน้ำครับ สำหรับวันนี้นะครับครูตาต้าก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเตรียมตัว แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราจะนำไปก่อนที่จะไปดำน้ำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะไปดำน้ำที่เราจะไม่ควรพลาด และก็ไม่ควรลืมเลยก็คือหนึ่งในเรื่องของ BCD ครับแจ็คเก็ตนะครับ BCD ของเราเนี่ยครับสิ่งแรกเลยเราจะต้องลองแล้วก็ทดสอบนะครับ ว่ามันพอเหมาะพอดีกับร่างของเราหรือไม่ มันเล็กไปหรือว่ามันใหญ่ไปหรือว่ามันคับไปนะครับ เราก็ต้องทดสอบแล้วก็ลองให้มันพอดีนะครับ ส่วนอย่างที่ 2 เลยก็คือนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยหายใจก็คือ regulator นะครับ regulator นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านก็มีเป็นของตัวเอง หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเช่าเอานะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับ การที่เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ดีนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยในขณะที่เราใช้ในขณะที่เราอยู่ใต้น้ำนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับครูตาต้าก็เตรียมไป 2 ชุดนะครับลำดับต่อมาอย่างที่ 3 ก็คือแมสครับก็คือหน้ากากดำน้ำของเราจะต้องมี snorkel ด้วยสำหรับบางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับสำหรับหน้ากากของเรานะครับ เราจะต้องลองให้มันเหมาะแล้วก็พอดีกับหน้าเรานะครับ ไม่ใช่ว่ามันใหญ่ไปหรือเล็กไปหรือว่าคับไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ก็คือการทดลองนะครับ ทดลองเตรียมตัวก่อนการใช้งานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับลำดับต่อมาก็คือฟินครับฟินนะครับฟินแล้วก็บูทนะครับฟินนะครับก็มีให้เลือกหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น full foot หรือ Open Heel นะครับสำหรับครูตาต้าก็ใช้ในส่วนของรูปแบบของ Open Heel นะครับก็ครูตาต้าก็เลือกใช้ของ Mares นะครับแล้วก็บูทอีกคู่หนึ่งนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่เลย dive computer นะครับทุกท่านนะครับสำหรับนักดำน้ำทุกคนจะต้องมีเป็นของตัวเองนะครับ ถ้าไม่มีวันไหนที่เราไปดำน้ำเราจะต้องเช่าสำหรับ dive computer ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อมาเลยก็คือนะครับ เข็มทิศครับ เข็มทิศไว้เพื่ออะไรครับเพื่อน เข็มทิศก็ไว้สำหรับให้เรานะครับมี reference หรือทิศทางในขณะที่เราอยู่ใต้น้ำนั่นเอง เพื่อไม่ให้เกิดการหลงทางนั่นเองครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ SMB ครับ SMB ย่อมาจาก Surface Marker Buoy ครับ ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งไว้สำหรับตอนที่เรานะครับทำ Safety Stop หรือตอนที่เราพักน้ำนะครับ หรือเวลาที่เราขึ้นมาสู่ผิวน้ำแล้วนะครับ เราก็ นะครับเติมลมใส่ SMB เพื่อนะครับเพื่ออะไรครับเวลาที่เราอยู่ห่างไกลเรือนะครับเรือจะได้มองเห็นเรานะครับจาก SMB ของเรานั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับ SMB จะต้องมีรอกหรือริวด้วยนะครับ ลำดับต่อมาครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไฟฉายนะครับไฟฉายในที่นี้นะครับก็เป็นสิ่งหรืออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นในขณะที่เราอยู่ใต้น้ำนะครับเพราะว่าบางที visibility ในการมองเห็นในขณะที่เราอยู่ใต้น้ำเนี่ยบางทีน้ำขุ่นน้ำ ไม่ใสนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเวลาที่ไปทริปไหนที่มี night dive ด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือไฟฉายครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือถุงมือครับถุงมือนะครับถุงมือ pointer เห็นไหมครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ pointer ไว้ทำอะไรนะครับ pointer ก็ไว้สำหรับเคาะเรียกนะครับไม่ใช่เอาไปเขี่ยนะไม่ดีนะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ไม่ควรทำนะครับที่ใช้ pointer ไปเขี่ยไปแย่สัตว์ใน เวลาที่เราอยู่ใต้น้ำนะครับก็เป็นการรบกวนธรรมชาติด้วยนะครับอุปกรณ์ต่อมาที่สำคัญเลยอันนี้ครูคิดว่านะครับหลายๆคนไปดำน้ำแล้วนะครับอยากจะเก็บไว้ในความทรงจำสิ่งนั้นก็คือกล้องถ่ายรูปโอ้โหกล้องถ่ายรูปหลายๆคนก็มีอยู่ในใจแล้วนะครับสำหรับครูตาต้าก็เลือกเป็นนะครับ Olympus นะครับ TG6 แล้วก็พร้อม Housing แล้วก็โดรน1อันนะครับแล้วก็ไฟติดกล้องแค่นี้ก็พอแล้วครับเอาไว้สำหรับเก็บภาพฟังความทรงจำโอ้ยพูดไม่ชัดไว้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นความทรงจำแล้วก็ที่สำคัญเลยเอาไว้ถ่ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือในเรื่องของยา ประจำตัวนะครับยาสามัญประจำตัวนะครับไม่ว่าใครที่จะมีโรคประจำตัวแก้ปวดท้องท้องอืดอะไรต่างๆนะครับยาแก้เมาเรือนะครับยาแก้ปวดหัวลดไข้อะไรเงี้ยครับใครที่มีโรคประจำตัวก็นะครับเตรียมยาอุปกรณ์ของตัวเองไปด้วยครับลำดับต่อมานะครับที่รวมมาทั้งหมดแล้วพูดมาทั้งหมดแล้วนะครับไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเราจะ หิ้วไปขยกขโยงไม่ได้นะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ gear bag หรือกระเป๋าใส่อุปกรณ์นั่นเองครับกระเป๋าใส่อุปกรณ์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้ตามช็อปหรือ dive center ต่างๆหรือตามร้านมากมายหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับเราควรจะเลือกให้มันพอเหมาะพอดีแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าใบเดียวนะครับถ้าเกิดเดินทางไป พื้นที่ไกลๆอาจจะต้องมีระวังในเรื่องของน้ำหนักเกินด้วยนะครับ โอเค ลำดับต่อมาก็คือปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟก็เป็นอุปกรณ์ที่หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับบางทีเราไปมันมีรูเสียบแค่รูเดียวนะครับแต่อุปกรณ์แบตเตอรี่โทรศัพท์ไฟฉายอะไรต่างๆกล้องเสียบหลายรูเลยถ้าเราไม่มีปลั๊กพ่วงไปเรามีรูเสียบแค่รูเดียวมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ครับมานะครับ อุปกรณ์เครื่อง อาบน้ำนะครับ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ ครีมนวดต่างๆ อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวจะต้องเตรียมไปด้วยนะครับ แต่บนเรือบางทีถ้าเป็น liveaboard เขาก็มีให้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ของเราเองถูกไหมครับ ยาสีฟันไปใช้กับคนอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องใช้ของเราเราก็ต้องเตรียมตัวไปนะครับอ่ะต่อมาเสื้อผ้านะครับ เราก็คำนวณดูว่าเราไปที่ที่เราจะไปก็อาจจะใช้กี่วันก็คำนวณดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลงน้ำก็เปียกใช่ไหมครับ ขึ้นมาก็ใส่ชุด เดี๋ยวลงน้ำอีกก็เปียกอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีเตรียมชุดลงน้ำสักหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ชุดนอนชุด relax บนเรือนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือโทรศัพท์มือถือครับ ทุกท่านก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรของใช้ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เตรียมสายชาร์จอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ ข้อนี้เลยก็คือแมสนะครับผ้าแมสปิดจมูกนะครับ เพราะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของมาตรการป้องกันโควิดใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องเตรียมของส่วนตัวไปด้วย บางทีไปเปียกน้ำไปเปียกอะไรนะครับ อันเดียวไม่พอนะครับ อาจจะเตรียมไปสัก 4-5 อันนะครับ หรือไปเป็นแพ็คเลยก็ได้นะครับ แบ่งปันเพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือครับ เป็นไงบ้างครับ 20 อย่างที่ไม่ควรลืมสำหรับนักดำน้ำที่จะต้องเตรียมตัวนะครับ ก่อนไปออกทริปหรือก่อนไปดำน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่ครูตาต้ามาแบ่งปันให้กับเพื่อนโอ้โหหลาย ๆ ท่านอาจจะมีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย หรืออาจจะมากกว่านี้ แต่ครูต้าเลือกว่ามันสำคัญเลยเอามาฝากให้กับเพื่อนๆครับแล้วครูตาต้าก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูตาต้ากำลังจะไปขึ้นเรือนะครับ วันนี้ครูตาต้ามีทริป liveaboard นะครับที่เรือช้างนะครับ วันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์จะเป็นหินเพลิงนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอรอรับลูกค้าที่ท่าเรือนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปร่วมทริปกับครูตาต้านะครับ ก็ฝากติดตามกันตรงนี้ด้วย หรือสอบถามมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ อาจจะมีข้อมูลเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆ หรือมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับครูตาต้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่วันหน้า สวัสดีครับ